อ่ะ โอเคครับ สวัสดีครับผมทุกคนวันนี้นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้ผมจะมาคุยกับน้องอุ๋งอิงนะครับเพราะว่าน้องอุ๋งอิงนี่เป็นอีกเคสหนึ่งนะครับที่มีปัญหาเข้ามาปรึกษากับ ที่ร้านนะครับอันนี้วันนี้เป็นรอบที่สองนะครับหลังจากห่างหายไปเกือบหนึ่งปีเพราะว่ายุ่งการยุ่งงานแล้วก็เวลาว่างไม่ตรงกันนะครับโอเคเดี๋ยวให้อุ๋งอิงนะครับ
เกือบปี
บอกถึงว่าปัญหาก่อนที่จะเข้ามาเจอกับพี่เอ็กซ์แล้วก็ว่าเราจะทำยังไงกันต่อ
นะคะก็คือแบบก็คือท้องลายนั่นแหละท้องแตกใช่ค่ะปัญหาหลังหลังคลอดนะคะท้องแตกลายนั่นแหละค่ะพี่ก็ก็อยากมาแบบแก้ไขมาตักมาอันให้มันมั่นใจขึ้นอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ่าปัญหาหลังคลอด อ่า ให้มันมีความมั่นใจขึ้น เพราะว่าปัญหานี้เป็นปัญหาที่เจอกันแบบปัญหาที่สุดคลาสสิกของผู้หญิงหลังคลอดนะครับ เราหน้าตาดีหุ่นสวยแต่ว่าท้องลายมันมันก็
ขาดความมั่นใจนะคะ
ขาดความใจบางคนก็ปัญหาการเงินที่เราจะไปดึงหน้าท้องอะไรมันก็
ใช้เงินเยอะ
อาจจะใช้เงินเยอะนะครับ การสักปิดท้องลายเป็นวิธีหนึ่งที่ สามารถช่วยได้ในตรงนั้น
ด้วย
นะครับ ก็แต่ว่าอยู่อยู่ที่แต่ละเคสนะครับว่ามันจะแก้ได้ไหมหรือว่าคุณต้องไปตัดหน้าท้องมาก่อน แล้วก็ค่อยมาปิดรอยแผลเป็นอีกทีหนึ่งเพราะว่ามาที่ร้านบางทีแต่ละเคสถ้ามันเยอะเกินไปเกินความสามารถที่เราจะปิดจะสักปิด
อือฮึ
เราก็จะต้องบอกให้ลูกค้ารู้ก่อนว่าคุณต้องไปทำตามขั้นตอนมาก่อนนะครับ แล้วค่อยมาสักมันถึงจะได้
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเพราะบางคนอาการย้วยมันย้วยมากเนาะ
ใช่ใช่ค่ะพี่บางคนมันมันมันเขาเรียกอะไรมันย้วยมัน
ย้วย เด็กเด็กตัวโตมาก แล้วแล้วผิวผิวคนผู้หญิงค่อนข้างตัวเล็ก
มัน ผิวมันแห้งผิวแห้งมันย่นแบบบางคนย่นแบบมัน
อ่า มันต้องเป็นเรียกว่าเคส by เคสนะครับว่าอันไหนทำได้ทำได้มากทำได้น้อย
อือฮึ
เราถึงจะให้ทำถ้าทำไม่ได้จริง อย่าเพิ่งไปฝืนนะครับ ว่าต้องเป็นวิธีการสักอย่างเดียวถึงจะอ่าปิดทับได้บางบางเคสบางเคสการสักช่วยปิดทับได้ แล้วก็มั่นใจขึ้น บางเคสถ้ามันหนักมากคุณไปสัก มันอาจจะเพิ่มความไม่มั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญ
ใช่
แล้วก็การออกแบบที่ดีเพื่อให้เสริมบุคลิกภาพ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวเราจะ เริ่มไปดำเนินการสักกันต่อนะครับ เพราะว่าวันนี้เคสหน้าท้องของหญิงคือใช้ยาชานะครับใช้ยาชาเพราะว่าถามว่ามันเจ็บมันเจ็บแน่นอนนะมันเจ็บแน่นอนเพราะเราเป็นอะไรก็ใช้ยาชา
ค่ะ
เคยลองแบบไม่ใช้มันไม่ได้
ไม่ได้ไม่
ยาชาจริงๆมันก็ไม่ได้มีผลเสียอะไรมากมายครับ แต่ว่าคุณต้องใช้ให้ถูกต้องและก็ถูกวิธีนะครับ ไม่ใช่ว่าเอะปุ๊บโปะยาชาอย่างเดียว
อ่าหนูหนูอันอันนี้หนูก็ได้ยินยินมาว่าแบบเออถ้าใช้ยาชาแล้วมันเส้นมันจะไม่สวยสีมันจะไม่สวยอะไรประมาณนี้
ตรงกันข้ามกันครับ ยาชาช่วยให้ช่างทำงานได้ง่ายขึ้น
อืม อืม
คือเมื่อคุณไม่เจ็บคุณไม่ดิ้นอ่ะ มันก็ใช้ให้การทำงานเราดีขึ้น อย่างของหญิงครับ
อ๋อ
เส้นเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูว่าเส้นของน้องหญิงที่สักมารอบแล้วมันเป็นไงบ้างนะครับ แล้วก็ครั้งที่แล้วก็สักกันไปประมาณกี่ชั่วโมงสามสี่ชั่วโมง
ใช่
อ่าทำให้งานทำงานได้ไวขึ้นทำงานไวขึ้นแล้วผลที่ได้คือ save cost อ่านะครับประหยัดค่าใช้จ่ายลงไปนะครับ อันนี้คือผลพลอยได้จากยาชา แต่ว่าถ้าผลเสีย ถ้าคุณสักแล้วคุณโปะยาชาไปแล้วคุณคิดว่าเฮ้ยจะโปะต่ออีกได้ไหมอันนั้นคือวิธีที่ผิดนะครับ การใช้ยาชาคือสักวันนี้แล้วก็ต้องรอให้มันหายรอบนี้แล้วค่อยกลับมาใหม่แล้วค่อยโปะยาชาได้ไม่ใช่ว่าสักเสร็จวันนี้ปุ๊บแล้วอยากเสร็จเลยแล้วมันยังไม่เสร็จโปะยาชาเข้าไปต่ออันนั้นเป็นวิธีการใช้ยาชาที่ผิดๆนะครับฝากไว้ด้วยตรงนี้โอเคครับเดี๋ยวเราจะเข้าไป
อืม
ทำการสักรอบที่สองให้น้องหญิงเดี๋ยวจะมีอัปเดตเรื่อยๆนะครับฝากติดตาม
มาดูกันนะคะสวยนะลายเส้นพี่ก็สวยนะคะทุกคน
ครับผมโอเค โอเคครับอ่ะเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาฟังดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง
อ๋อสบายดีค่ะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขียนเขียนเพลงนิดนึงครับ ช่างช่างมักฟังหมอลำ
ช่างมักฟังลำสวยค่ะ
<laughs> อ่ะเป็นไงบ้างครับไหนดูกันหน่อย หลังจากผ่านไปประมาณสองชั่วโมง
สวย โอเค
เนาะสองชั่วโมงได้
ใช่สวยค่ะ
ใช้ยาชาแล้วความรู้สึกเป็นไงบ้าง
ยาชา ชาดี
ถือว่า
<laughs> ว่ายาชาโอเคมากๆตอนนี้ก็ยังชาอยู่ตอนนี้ก็ยังชาอยู่
ตอนนี้ก็ยังชาอยู่ แต่ว่ายาชาข้อเสียยาชาจะมีนิดหนึ่งคือมันจะเกิดอาการแสบ
แสบแสบแสบ
นิดหน่อย เวลาหลังสักนะครับ แต่ว่าข้อดีคือนอนสบาย
ไม่เจ็บสบายชิลมาก
<laughs> นอนสบายชิลนะครับ
ชิลมากค่ะ
ก็เดี๋ยวจะเอาซูมให้ดูนะครับว่าแผลเป็นยังไงบ้างหลังจากที่สักเดี๋ยวเดี๋ยวรบกวนน้องหญิงเดินเดินมาทางนี้ดีกว่าอ่าครับเดินมาเดี๋ยวมานะครับ
ยืด โอเค
ก็วันนี้ใช้เวลาไปประมาณสองชั่วโมงเนาะการการสักแต่ว่าเราจะเสียเวลาประมาณสักชั่วโมงหนึ่งนะครับในการทายาชาแค่นั้นแหละคือข้อเสียของมันนะครับแต่ว่าข้อดีคือมันทำงานได้ได้ง่ายนะครับ แล้วก็ภาพออกมาก็อย่างที่เห็นนะครับเดี๋ยวให้น้องอุ๋งอิงบอกเพื่อนๆหน่อยว่าโอเคความรู้สึกเป็นยังไงบ้างหลังจากที่สักไปแล้ว
ไว
ความมั่นใจหรือว่าอะไรมันมันเปลี่ยนขึ้นมากไหม
โอเคค่ะก็ก็ความความมั่นใจมันมันก็มีขึ้นระดับหนึ่งนะคะก็ก็ถือว่าโอเคอะแต่
อ่า
ที่แรกไม่คิดอยากจะสักเลยนะแต่ว่านั่นแหละหลายๆอย่างก็เลยแบบสักแล้วมันก็โอเคใส่เสื้อผ้าใส่กางเกงใส่อะไรมันก็ทำให้เรามั่นใจขึ้น ค่ะ
fit and firm ขึ้น
ใช่ค่ะก็สวยนะคะพี่โอเคค่ะก็คือแบบ
นะครับ ส่วนหุ่นถ้าอยากให้ฟิตกว่านี้ก็ต้อง
<laughs> ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายนะครับ <laughs> อันนี้อันนี้รอยสักไม่ได้ช่วยให้เสริมตรงนั้นนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องไปเสริมต่อครับปั้นหุ่นกันอีกนิดนึงนะครับ
ใช่ค่ะ โอเค
เดี๋ยวไม่แน่อีกอีกสักประมาณสักเดือนสองเดือนเราอาจจะมีอัปเดตเผื่อสักเพิ่มอะไรหรือเปล่ายังไงนะครับ
จัดไป มานะคะมาร้านพี่เขานะ
แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวให้น้องอิงบอกว่าร้านมาอะไรยังไงหาง่ายไหมในพัทยา
อ๋อหาหาหาง่ายค่ะร้านร้านของพี่เขาอยู่อยู่หลังบาร์ซอยแปดใช่ไหมคะพี่ข้างๆอ่าซอยแปดบาร์ซอยแปดตรงหน้าหาดนะคะพี่เลยมาตรงสถานีตำรวจก็ได้มาง่ายค่ะ
อ่าซอยแปด หน้าหาดเลยนะครับซอยแปด
หน้าหาดใช่ค่ะหน้าหาดหลังหลังบาร์เลยค่ะมีมีอยู่ร้านเดียวตรงนี้นะคะร้านพี่เขาหาง่ายหาง่ายค่ะแล้วก็ช่างอารมณ์ดีมากคุยเก่งมาก
อืมนะครับคุยจนลิงหลับนะครับ <laughs> นะครับ
อืม คุย <laughs> คุยเก่งมาก
มือเบามากสักจนหลับนะครับ
มือใช่มือเบามากค่ะมันมันไม่เจ็บถึงกับแบบถึงเราจะมียาชามันเจ็บนิดนึงพอทนได้ไม่ถึงกับว่า
ครับ ไม่อย่างไม่ไม่ไม่ได้โอเวอร์มากมายกว่าที่คิดนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะก็ถือว่าโอเคค่ะ
โอเคครับผมขอบคุณน้องลุงหญิงมากครับสวัสดีครับครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ